ครับ นี่เราอยู่ที่ตาดขมึบ ไม่รู้ออกเสียงไม่ถูก
ขมุบ ขมุบแปลว่าอะไร
ขมึบแปลว่าอุลังอุตัง แถวเนี้ยมีอุลังอุตังอยู่ ก็เป็นนี่หน้านี้ขนาดน้ำไม่เยอะนะ มันสูงอลังการสุดๆเลย เรามาจากป่าฝั่งนู้น แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วก็เดินกลับบ้านผ่านหัวน้ำตกฝั่งนู้น ตรงเนี้ย ผมนั่งอยู่บน Tree House ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Tree Top Explorer คือเขาแบบเล่น zipline เข้ามาในป่าอะไรเงี้ย2 วัน 1 คืน แต่เราก็มาใช้สถานที่ของเขา เขาก็จ้างชาวบ้านนี่แหละเป็นคนดูแล เนี่ยเดี๋ยว เราดูความอลังการก่อนเดี๋ยวค่อยๆ pan กลับมาแล้วดูบ้านหลังนี้ที่เรานั่งอยู่นะครับ นี่ก็ที่เรากินข้าวกลางวัน บอกว่ามันก็มหัศจรรย์เพราะว่าเข้ามาเกือบ2 ชั่วโมง เข้ามาทางชันมาก แล้วก็มาถึงบ้านอย่างเงี้ย นั่งกินข้าวสบายเลย บอกว่าโอ้โห อลังการ เฮ้นี่แหละน้ำตกตาดขมึบ
เว้
โบลเวน
วู้ฮู้